สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทาง สี่ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับพี่ๆก็วันที่เนี่ยผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมเขียนผิดเนาะอาจจะอาจจะสกปรกนะครับยังไงก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกนะครับ สำหรับแนวทางนะครับผมก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผมก็เช้าๆแบบนี้ก็อาจจะมีเสียงดังรบกวนนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ของเรา แนวทางเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพี่ๆน่าจะมาแค่สายรูดรอบเดียวเมื่อวานนี้นะครับต้องขอโทษนะครับ เฉพาะกิจนะครับผมผมไม่ห้ากับหนึ่งผลที่ออกห้าเจ็ดสองหกสี่นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับ นอยพิเศษนะครับผมให้หนึ่งกับสามผลที่ออกหนึ่งเก้าสี่สามสี่ของเราสามสี่ไม่มีใครรูดที่สามนะครับเข้าไปที่สามสี่นะครับมาแค่สายรูดนะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับผมนอยปกติให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกสามสี่สองกับห้าสี่นะครับมาเรียงเลยเนาะรอบนี้ก็หลุดไปนะครับเมื่อวานก่อนเนี่ยให้สามกับสี่ มามาตัวสี่นะครับน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้ ให้ไปอยู่เนาะแต่ว่าวันนี้เด้งบนล่างเลยนะครับเลขสี่ นอย วี ไอ พี ให้ศูนย์กับสี่นะครับผลที่ออกศูนย์ หนึ่ง หกกับ แปด เจ็ดนะครับอันนี้ก็เสียดายตรงที่ว่าศูนย์ไปอยู่ข้างหน้านะครับถ้าเกิด หกศูนย์หนึ่งเนี่ยเรายังจะมาเข้าเข้าตัวนี้นะครับพี่ๆรอบนี้ก็หลุดไปเหมือนกันเนาะผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้มาแค่สายรูดรอบเดียวนะครับสลับสี่ฮานอยของเราเมื่อวาน ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนนะครับเนาะก็แล้วค่อยตามนะครับผมเนาะเพราะว่าแนวทางก็ทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆวันนี้นะครับผมนอยเฉพาะกิจนะครับรอบแรกของเรา ที่ผมจะให้ไปก็จะมีที่เลขหนึ่ง กับเลขเจ็ดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก หนึ่งสอง หนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับสามตัว หนึ่งเจ็ดสี่นะครับพี่พี่ เจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับแล้วก็หนึ่งหกนะครับผม ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษเนี่ยผมให้ไปที่เลขศูนย์แล้วก็เลขสองนะครับพี่พี่สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับ สองหนึ่ง สองสาม สองห้านะครับ สามตัวนะครับผมสองศูนย์หนึ่งนะครับ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆนอยเฉพาะกิจกับนอยพิเศษนะครับ อีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็นฮานอย ปกตินะครับพี่ๆฮานอยปกติ ผมให้ไปที่เลขห้าแล้วก็เลขแปดนะครับ สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขห้านะครับผม ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด แปดศูนย์ แปดสอง แปดเจ็ดนะครับสามตัว แปดห้าสองนะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยปกติ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับสามตัวห้าหนึ่งแปดนะครับผม นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับมีโชคกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองนะครับก็เข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ